สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้สาวอีสานจะทำเมนู น้ำเงี้ยวครับ นี่ครับอันนี้น้ำพริกน้ำเงี้ยว
พริกสำเร็จแล้วอืม
แบบสำเร็จรูปเนาะ นี่แม่บ่าวเหนือส่งมาจากบ้านจากเชียงรายนะครับ
มันก็มีหลายยี่ห้อแล้วแต่ไผมัก
มีหลายยี่ห้อ ก็เครื่องปรุงก็จะบอกคร่าวๆนะครับ วันนี้สาวอีสานจะทำเงี้ยวใส่ตีนไก่พร้อมได้
อืมใส่ตีนไก่พอดีเลยตีนไก่นะ
ครับใส่ตีนไก่ ถ้าเป็นบ้านเราก็ใส่เลือดไก่เนาะ
อืมแต่เราบ่มี
เลือดก้อนแต่ของหมูมีครับ ก็กระดูกหมู ตีนไก่ แล้วก็เนื้อหมูบด เนี่ยครับขาดมาได้ก็ ดอกงิ้วครับ ดอกงิ้วภาคคนอีสานรู้จักกันอยู่บ่
ก็รู้จักดอกงิ้วถ้าเป็นภาคอีสานก็ดอกงิ้วป่า
อ๋อ โดอกงิ้วปลา
อืม
แล้วก็มะเขือส้มมะเขือแจ้แข็งของบ่าวเหนือนะครับนี่นะ นะแข็งแล้วนะครับเอาจากช่องฟิตมาเก็บตอน
มาเคี้ย
ไปเคี้ย แล้วก็เครื่องเครื่องเครื่องปรุงเครื่องอย่างก็ เครื่อง
ๆผักอะ
ครับเป็นผักใส่ก็ บ่าวเหนืออยู่ร้านถั่วงอกบ่บ่เอาเนาะถั่วงอกเนาะ
<laughs> บ่อยาก
บ่าวเหนือเบื่อถั่วงอกครับก็เลยเอากะหล่ำ ต้นหอมผักชี บะทั่วหั่นฝอยครับแล้วก็มีมะนาวเอาบีบใส่ตอนเวลาเขากินนะครับ นะครับเครื่องปรุงก็มีพริกน้ำเงี้ยวครับอันนี้เลือดมันบ่
อืมเลือดหมู
เดี๋ยวใส่เลือดให้มันเข้มข้นเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวก็มาติดตามวิธีการทำเนาะเออนี่เส้น อันนี้เส้น เส้นหมี่ขาว
อืม
ของไวๆเห็นนะ นี่ครับอันนี้สายสารกินนี่เส้นหมี่ขาวเนี่ย
อืมกินมีข้าว
เป็นแบบแห้งนะนี่นะเดี๋ยว ก็จะทำทุกทำทุกขั้นตอนเลยนะครับอันนี้เป็นเส้นเล็ก พออยู่เมืองนอกกันเนาะผมอยู่เมืองนอกก็รู้อยู่เนาะ เส้นเล็กเดี๋ยวเอามาลวกครับครับเดี๋ยวนี้ตามขั้นตอนวิธีทำเลยครับ เอาใส่สารใส่น้ำมันหน่อยหน่อยนึงแม่นบ่
ใส่น้ำมันหน่อยหนึงถ้าถ้าสมมุติไผบ่มักน้ำมันก็บ่ใส่ก็ได้
อืมอันนี้บ่าวเหนือจะกินน้ำหน้า แม่นว่าสาวอีสาน
อ่าใส่หน่อยหนึงก็พอน้ำมัน
ใส่ใส่ใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็อันนี้บ่าวเหนือตรงพี่ อันนี้บ่าวเหนือจะทายวิธีการทำนะครับ อันนี้สูตรของสูตรสาวอีสานเป็นบ่ เพราะว่าสาวอีสานไปเรียนครับ กับแม่บ่าวเหนือมาครับ ได้เปิดนี่เนาะดูแล้วกันเนาะ
อืมเปิดเลยก็ได้ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆหน่อยพริกก็
อืมพริกนี่มันเผ็ด
มันบ่เผ็ดดอก
พริกไม่น้อยนะ
อืม ถ้าไผมักเผ็ดเราก็ตำใส่อีกจักหน่อย
เนาะ อืม
อยากให้มันเข้มข้น ถ้าอยากให้มันเข้มข้นก็ใส่หลายๆทันทีก็
อืม เพราะพริกมันหอมเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
เพราะมันเขาเขาอยู่เมืองนอกเขาโกเปลืองเขาก็ใช้พริกป่นนะ
อืมแม่น <laughs> ว่าไป
เบาไฟกันเนาะ
ไปตำเอาแล้วเนาะ
อืมนะครับ
ตำเอา
อันนี้เขาจะได้น้ำหน้านะครับเขาจะได้น้ำหน้า
ถ้าใส่น้ำมันไปมันจะเป็นน้ำหน้าเนาะ
อืม
แล้วก็เอาดูกหมูใส่เลย
กระดูกหมูลงไปคั่ว
ใส่ต้นหอมไปเลย
อืม มันจะหอมพริกมาเลยนะเนาะสาวอีสานเนาะ
อืมหอม
เบาเหนือเบาไฟนะสาวอีสาน
อืมก็กินยังเบาก้อนก็ได้ คั่วให้มันเข้ากันจักหน่อย
ต้นหอม นี่ครับวิธีทำน้ำเงี้ยวแล้วก็ใส่
ใส่หมูบด
ใส่หมูบดลงไปเลย คั่ว คั่วให้มันพอหอมใช่ไหมบอก
อืม คือมันเข้ากันกับเครื่องแกงจักหน่อยนี่นะ
อืม ค่อยสั่นอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> มีอ่ะ
โอ้หอมเลย
แต่เดี๋ยวนี้น้ำเงี้ยวมันก็ดังทั่วประเทศไทยแล้วผู้ใดก็รู้จักเบิดละ
สิ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้าถ้าผู้ใดอยู่ภาคอื่นบ่แม่นคนเหนือเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งในคลิปนี้เนาะ
เบิ่งในคลิปนะครับตามคลิปเลย
แล้วก็ แล้วก็หาซื้อน้ำเงี้ยวเนาะ
เออหาพริกหาซื้อพริกน้ำเงี้ยวครับ
ซื้อน้ำเออน้ำพริกน้ำเงี้ยวมา
อันนี้เบาเหนือกับเบาไฟเหมือนกันนะเนาะที่นี่ก็เบาเหนือก็ซื้อมาเหมือนกันครับ
ถ้าตำเองมันยากเครื่องแกงเรามันบ่ครบเนาะ ไปเลย
แล้วก็ใส่ ใส่ตีนไก่
ไก่ คั่ว
คั่ว
ที่จริงสูตรดั้งเดิมเพิ่นเพิ่นก็บ่ใส่ดอกตีนไก่อะเนาะ
ไม่ใช่ เอ็งไฟบ่สาวอีสาน
ดอกงิ้วเราสิคั่วเอาบ่ คั่วเลยบ่หรือไว้ใส่ทีหลัง
ไม่ใช่ที่หลังดีกว่ามันจะเละมันจะไม่ได้กิน
<laughs>
พวกเขามาจาก มาจากคนไทยมันมาไก่เนาะ
อืม อืม
เพราะว่าสาวอีสานเขาแช่น้ำเขาแช่น้ำอุ่นเลยอ่ะ
ใส่น้ำอุ่นแล้ว
อืมเดี๋ยวตั้งน้ำแล้วก็ปล่อยเอาไป โอ้หอมเลยสาวอีสานหอมบ่
อืมหอมอยู่ กิน สุดยอด
อืม
คั่วจักหน่อยให้มันเข้ากันได้จักหน่อย
นี่เนาะเดี๋ยวมารอ รอติดตามขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวติดตามขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ นี่นะครับเขาคั่วให้มันพอแตกมันแตกในมันก็สาวอีสาน
อืมให้มันเข้าพริกเข้าเกลือจักหน่อย
อืมแล้วก็
อืม
ขั้นตอนต่อไปเด้
ใส่น้ำลงไปก่อนหน่อยนึง
ใส่น้ำลงไปก่อนหน่อยนึง
สูตรคนอื่นเราก็บ่จะรู้ว่าเป็นจั่งใดเด้อันนี้สูตรเราเนาะ
อันนี้สูตรของสาวอีสาน
อืม
โอ้มันน้ำมันจะออกเลยนะแม่เนาะ
อืมน้ำมันจะออกเลย
โอ้หอมมานานเลย ไม่ได้กินมาตั้งตั้งนานแล้วนะ
ไม่ได้ให้กินจะโดนแล้วเนาะเฮาอะเนาะ
เออเพราะว่ามันมีดอกงิ้ว ก็แม่นมันก็แม่นมีดอกงิ้วนะพอดีจับจังหวะแม่ส่งของมาได้สองวันเนี่ยเนาะ
อืม
เห็นดอกงิ้วก็เลยโอ้
คิดยาก
คิดอยาก
ที่จริงบ่มีดอกงิ้วก็เฮ็ดได้ขอให้มีน้ำพริกเนาะ
อืม แล้วก็ใส่อย่างนี้อีก
ใส่เลือดเลย
อ๋อ
ใส่เลือดตอนนี้อ่ะมันถึงจะข้น
ใส่เลือดตอนเนี้ย
อืม
โอ้โหเลือดแสดงกำเลยครับ ใส่เลือดลงไปเลยครับ
ใส่เลือดลงไปเลย
ให้ให้ให้น้ำมันเข้มข้นไหมอาจารย์
อืมให้น้ำมันเข้มข้น
อืม
มันบ่คาวดอกข้นแน่จักหน่อยบ่เป็นหยังน้ำมันร้อนอยู่
เริ่มเขือเทศใส่ตอนไหน
มะเขือเทศแห้ง
ใส่ตอนนี้เลยบอก
ใส่ตอนนี้เลยก็ได้หรือใกล้จะสุกค่อยใส่ก็ได้ถ้าจะ
หรือว่าใส่ตอนไหน
อันก็ใส่น้ำเลยเนาะ
อืมโอเค
ใส่น้ำไปเลย มันมาก
โอ้
เจ๊เกียร์หม้อเนี่ยเสียดายกว่าพริก
<laughs>
เมนด้วยล่ะเมนบ่ล่ะ
โอ้โห เครื่องต้องถึงพร้อมเนาะ
อืมเพลงต้องถึง
น้ำเงี้ยวนี่นะต้องมี หมูบด กระดูกหมูเนาะ
อืม ที่จริงมันต้องมีเลือดไก่เป็นก้อนน้ำเนาะ
เออต้องมีเลือดไก่เป็นก้อน
แต่เราบ่มี
พวกเบาหนึ่งหิวเข้าเลยครับ
ก็อันนี้ ใส่เครื่องปรุงเลย
ใส่เครื่องปรุงเลยเนาะ
เอาได้ปิดฝาหม้อพร้อมกัน
แล้วก็รสดีครับ
รสดี ไม่ต้องใส่หลายดอกพริกเขาเข้มข้นอยู่แล้ว
แม่นอยู่
อันนี้ก็ถือว่าหลายแล้วเนี่ยแหละเมื่อกี้ก็ได้เนาะ
แล้วก็ ผงชูรส
ชูรส
เกลือ
เกลือ เดี๋ยวเราเราใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ
อืมพอเขาหมักหวาน
แต่ถ้าผู้ไทยผู้เฒ่าสมัยก่อนไม่ใส่ดอกน้ำตาลแล้วเนาะ สองช้อน
อ๋อก็นะครับน้ำมันมันจะออกเลยนะครับ เอาคั่วพริกนะครับ
ดอกงิ้วก็ใส่ไปเลยเนาะ
อืมดอกงิ้วคือส้มใส่ไปเลย
เพราะว่าเราบ่ได้สับมันบ่เละดอก
นี่ครับดอกงิ้วมาดูกันนะชัดเลยครับดอกงิ้ว
ดอกงิ้วแช่น้ำไว้แล้ว
ดอกงิ้วแช่น้ำไว้เนาะ
บ่แม่นดอกงิ้วที่นุ่นที่เอามาเฮ็ด สาลีที่นอนดอกเด้เนี่ยเนาะ
อ๋อนี่เป็นดอกงิ้วปลา
อันนี้เป็นดอกงิ้วป่าคนอีสานเฮาก็บ่แม่นดอกงิ้วต้นงิ้วที่เราเอามาเฮ็ดยัดบอนเด้
คนอีสานกินบ่
ดอกงิ้วป่าบ่แล้ว
ติ
ถ้าดูดน้ำหวานกินเล่นๆสมัยเด็กน้อยนี่กินอยู่
<laughs>
<laughs> แต่เอามาเฮ็ดได้กินบ่เคยกินจักเทื่อเขาก็มากินอยู่ในภาคเหนือ
อ๋อ
ใส่มะเขือใส่มะเขือส้มลงไปเลย
เพราะว่านี่มันเป็นมะเขือส้มแช่แข็ง
อืมเพราะนั้นมันสิบ่สุกง่าย
นี่มันจะผสมง่ายโอเคนี่เนาะ
แค่นี้แหละรอให้น้ำมันเดือดแล้วก็มาชิมหม้ออีกเทีนึง
อ๋อ นี่แหละคือวิธีการทำน้ำเงี้ยว
อืม
นี่คือของภาคเหนือเลยเนาะเจาะจงเลยเนาะ
ของภาคเหนือเลย
ของภาคเหนือก็เหมือนเจียวฮ้อนที่คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ
<laughs> ประมาณนั้นล่ะ
อืม แล้วนี่เหรอ
อันนี้จะลวกเส้นเลย
โอ้จากใจฝานี่ก็ไปหม้อนั่นเลยครับมาหม้อนี่เลย สาวสันก็จะมาลวกเส้นครับ
ลวกเส้นย่างละหน่อยๆเอาเนาะ
อืมโอเค
เอาเส้นเล็กก่อนเนาะ
ครับเส้นเล็กก่อนก็ได้ วันนี้บ่าวเหนือแช่ข้าวไปหน่อยนึงละอูเริ่มหวานละ
กินอยู่
น้อยเดียว
พูดเลย หน่อยเดียวแม่งเครื่องขวดแล้วบ่
<laughs> นี่เส้นเล็กนะครับนี่นะเส้นเล็กแต่บ้านเขาเนี่ยเป็นเส้นเล็กแบบนี้มีบ่
เล็กแห้งก็สิมีคือกันละบ้านเฮา
อ๋อ ดูครับ มันก็จะเป็นเหมือนเส้นเล็กบ้านเขาเลยเนาะ
อืมคือกัน
รถไทยก็มีอยู่ครับรถไทยมีเส้นใหญ่เส้นโตๆขายอยู่นะ
มีอยู่เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบสดนั่นก็มี
อืมแต่ก็ยังว่ามันแพงครับ
มันแพงก็เส้นแห้ง
มันแพง มันรอไปกินบ้านมันเนาะ
อืม นี่เขากินให้มันหายยากก่อน แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
เอาเท่าที่มีกัน
โอ้
เส้นขนมจีน
โรงงาน
ฮะ
โรงงานบ่าวเหนือมีถั่วงอกอย่างหลายเลยโอ้แต่บ่าวเหนือโอ้เห็นถั่วงอกก่อน
เบื่อตัว
เบื่อครับ
ปูอ้างอะไรที่เห็นถั่วงอก ลวกเขาเดียวกับสุกก็เดี๋ยวคือเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำร้านนั่นแหละเนาะ
เนาะ
พูดถึงนะ
ขอเปิดป้องแล้วน้ำลายไหลครับ
มาได้เดือด
เห็นนะครับ น้ำหน้า จะจามเลยเฮ้ย โอ้ขอโทษนะครับ เส้นนอกเนาะสุกแล้วนี่
อืมพอแล้ว
อ๋อพอละเรียบร้อย
ถ้าเราลวกเละไหลกันสิบ่เสียเพราะเขาเสียได้น้ำเงี้ยวราดในอยู่น้ำเงี้ยวก็ฮ้อน
อืม ผมสอบเส้นแบบนี้นี่อันนี้เป็นเส้นเล็กเวียดนามแม่นบ่
อืมของเวียดนามบ่
ของเวียดนามเส้นเล็กนี่ครับเส้นนี่นะ
บ่แม่นของไทยเฮาเด้
มันก็บ่แม่นเส้นเล็กนะเนาะมันเกิดจะเป็นเส้นใหญ่บ้านเฮาแม่นบ่
เกือบแล้ว
ไม่ว่าสาวอีสาน
เครื่องเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เฮาซื้อมาเฮ็ดน้ำเงี้ยวบ้านเฮาเนาะ
เนี่ยครับมัน มันเส้นเกือบใหญ่เลยนะเนาะ
อืมเส้นเกือบใหญ่แล้ว
มาชิมก่อน หิวข้าว
ไปล้างน้ำกันเลย
อืม
แล้วมันจะติดกัน
อ๋อตอนน้ำเย็นล่าง อืม
แล้วสิมันสิติดกัน
ก็แค่นี้เนาะนี่ก็บ้านเราก็มีอยู่เนาะ
อืม นี่
ครับเดี๋ยวก่อนมาติดตามขั้นตอนต่อไปเนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
ครับผม ครับผม นี่แหละครับ นี่ถ้วยของบ่าวเหนือ ถ้วยของบ่าวเหนือเบิ่มเทิมเลยว่ามันนี่บ่าวเหนืออยากกิน อะไรอย่างก็น้ำเงี้ยวนะครับนี่ของสาวอีสาน รวมนี่ครับหม้อเก็บร้อยละ มาติดตามกันเลยเนาะ
แซ่บบ่
ว่ามันจะแซ่บหรือว่าอร่อยวะ
แซ่บบ่
นี่ครับตีนไก่เนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
มีทั้งตีนไก่ดอกงิ้วเขือ
เปื่อยดีบ่
เออเปื่อยหรือเนาะคุณน่ะ กระดูกมันร่อนเลยนะครับเขาตุ๋นถ้าเป็นภาษากลางตุ๋นเนาะ
อืม
หรือว่าบ้านเขาก็ต้ม แกงเนี่ยตั้งหม้อไว้ให้ครับให้จนมันเปื่อยพอน้ำนะครับน้ำที่เข้มข้นเลยนะครับ
ต้มไว้โดนๆ
นี่ครับ น้ำที่เข้มข้นเลยนะครับ โอ้น้ำลายไหล ก็จะมีดอกงิ้วภาษาอีสานเนาะ
อืม
ดอกงิ้วดอกอย่างนี้ครับเดี๋ยวบ่าวเหนือจะชิมดูก่อนเนาะ ภาษาอีสาน
ชิมเบิ่ง
พูดแล้วดีหน่อยนึงพูดแล้วไปช้อนกลางพูดแล้ว
ขาดหยัง
ขาดน้ำปลานี่แหละที่ว่าเตรียมมาไว้นี่แหละเอานี่เลยเนาะเอานี่ลุยน้ำมันนะเนาะ
อืม
เดี๋ยวน้ำปลาจะเสียละ
อืม
น้ำปลานี่ นี่ครับน้ำปลานี่ สาวอีสานเอาเอาให้ทำนี่เหรอ
เฮ็ดปูดอง
ทำปูดอง แต่นี่ปูดองชุดใหม่ครับ
อืมชุดใหม่
แต่น้ำปลามันเหลือนี่นี่ เอาไว้ใส่แกงเนาะเพราะว่า
อืมใส่แกง
เราเอาไปทิ้งก็เสียดายน้ำปลาครับเสียดายน้ำปลาเพราะว่ามันมันใช้ได้อยู่เพราะว่าน้ำปลามันก็เป็นปลาดองเหมือนกันเนาะสาวอีสานเนาะ
เสียดายน้ำปลา เหมือนกัน
ครับมันบ่แตกต่างกันเลยครับ
ทั้งเพิ่มความเข้มข้นดี
โอ้ เค็มไหมครับ
อืมใส่ได้เดียวกัน
เพิ่มความเข้มข้นเอาน้ำปลาเขาดองปูดองนะครับใส่ไปเลย
อืม
โอ้ยน้ำลายไหล งั้นบ่าวเหนือชิมก่อน โอ้เข้มข้นเลยขนาดเลยนะครับ พอนะ เดี๋ยวก็ไปปรุงข้างนอกเนาะ
อืม
ตัวสาวอีสานเอาเลยเนอะบ่าวเหนือตักของบ่าวเหนือนะครับ บ่าวเหนือเอาทั้งตีนเพราะว่าบ่าวเหนือมักตีน โอ้น่าตีนไก่ <laughs> สาวอีสานนัวนะ นี่นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าน้ำเงี้ยว ของของภาคเหนือเลยเนาะ ของฮดเส้นนะครับ นะครับ เอาลาดบัวให้มันพอเส้น โอ้เขาลืมใส่กระหล่ำก่อนเนาะให้มันหดน้ำร้อนใส่เพียงนี้เลยเนาะ
อืม ใส่อีกก็ได้เลย กินกระหล่ำสดไปได้ตู
เมื่อกี้ก็น้ำเสียดายน้ำก็เสียน้ำไปนักกินมดก็เสียดายน้ำก็
แล้วแต่ไอ้ละ
นี่เหรอครับ พอสาวอีสานตักคนเดียววะ
อืมเดี๋ยวแต่ผู้เดียวไอ้ปรุงผักไอ้เลย
อืม ครับของบ้านนี้ก็เขาใส่ต้นหอมผักชีครับ ตามที่เขาชอบ ใส่ต้นหอมผักชีไปหน่อยนึง แล้วก็ ใส่บักทั่ว ไว้ข้างหน้า นี่นะครับ แล้วก็กะหล่ำ ตามด้วยกะหล่ำ เดี๋ยวก็ไปใส่เพิ่มตอนนี้นั่งกินแล้วสาวอีสานเนาะอันนี้ผมบอกคร่าวๆนะครับ
อืมแม่นอยู่
นี่แหละครับ น้ำเงี้ยวของบ่าวเหนือถ้วยกระมังอีกแล้วครับ นี่ครับถ้วยกระมังอีกแล้ว จะได้ก็ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก็เนาะสาวอีสานเนาะ วันนี้สาวอีสานโชว์ฝีมือทำน้ำเงี้ยวของภาคเหนือครับ นี่แหละครับเดี๋ยวคอยสาวจะตักของสาวอีสานก่อนเนาะเดี๋ยวเขาก็ไปปรุงกันตอนเขากินแล้วครับ ครับ บ่าวเหนือ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครคนเหนือเนาะส่วนมากเป็นคนเหนือหรือคนอีสานมาดูถ้าไปเจอใส่น้ำพริกน้ำเงี้ยวหรือว่าเขาโคกเลยนะครับโคกกับโคกเหมือนพริกแกง
อืม ไผก็ช่างอาจจะบ่แม่นคนเหนือหรือคนอีสานเฮาหรือคนภาคกลาง
เออ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นคนคนภาคอีสานก็ตำน้ำพริกเหมือนพริกแกงครับเอาพริกแกงนี่ละก็มาทำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของน้ำพริกน้ำเงี้ยวก็บ่าวเหนือครับสาวอีสานก็ฝากช่วยกด ซับสไครบ์ คนที่เข้ามาดูเลยนะครับก็จะได้ทำคลิปดีๆออกมาครับครับเมนูนี่ก็น้ำพริกน้ำเงี้ยวเอ้ยน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว
อืม
ของภาคเหนือครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ